กลางท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ คุณลองจินตนาการดูสิคะว่า มีเส้นสายพลังงานบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มันกำลังถักทอทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกันอย่างเงียบงาม มันเชื่อมโยงระหว่างคุณกับคนที่คุณรัก เชื่อมโยงระหว่างโลกกับดวงดาวที่ห่างไกล และแม้กระทั่งเชื่อมโยงระหว่างความคิดเล็กๆ ที่ผุดขึ้นในใจเรากับจักรวาลอันไร้ขอบเขต บางครั้งเราอาจจะคิดว่าพลังงานเหล่านี้อยู่ที่ไหนสักแห่งภายนอกตัวเรา ไกลออกไปบนท้องฟ้า อยู่ในดวงดาวที่ลึกลับ หรืออยู่ในพลังเหนือธรรมชาติที่คนสมัยก่อนเรียกขานกัน แต่ถ้าฉันบอกคุณว่า จริงๆ แล้วพลังงานทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย มันซ่อนอยู่ภายในตัวเราเอง ทุกลมหายใจ ทุกเซลล์ในร่างกาย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ และในแต่ละเซลล์นั้นก็เหมือนมีรหัสลับบางอย่าง เป็นเสมือน ดีเอ็นเอแห่งจักรวาล ที่คอยเก็บข้อมูล พลังงาน ความทรงจำ และความเป็นไปได้ทั้งหมดของชีวิตเอาไว้ คำถามคือ ถ้า ดี เอ็น เอ นี้คือกุญแจสำคัญ มันจะสามารถพาเราไปสู่การเข้าใจจักรวาล และการเข้าใจตัวเราเองได้อย่างไร และถ้าเราสามารถปลุกตื่นรหัสลับเหล่านี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหน คืนนี้เราจะออกเดินทางด้วยกัน เดินทางเข้าสู่ความลึกลับของรหัสพลังงาน ที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า แท้จริงแล้ว คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เฝ้ามองจักรวาล แต่คุณคือจักรวาลที่มีชีวิต และกำลังรอวันจะปลุกตื่นขึ้นมา ตั้งแต่สมัยโบราณ มนุษย์เฝ้าตั้งคำถามกับตัวเองมาโดยตลอดว่า ต้นกำเนิดของชีวิตมาจากไหน ทำไมเราถึงเกิดมา และอะไรคือรหัสลับที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ดำเนินไปได้ หากเราย้อนกลับไปมองอารยธรรมโบราณ เราจะพบว่ามีตำนานมากมายที่พูดถึงสิ่งเดียวกัน สิ่งที่เปรียบเสมือนรหัสแห่งชีวิต ในอียิปต์โบราณ พวกเขาเชื่อว่าจุดกำเนิดของชีวิตมาจากคำพูดแรกที่พระเจ้าทรงเปล่งออกมา เสียงนั้นไม่ใช่แค่ถ้อยคำ แต่คือการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนที่เป็นเสมือนรหัสพลังงาน คล้ายบันทึกแรกสุดที่ถูกเขียนลงบนผืนผ้าใบแห่งจักรวาล ชาวมายาโบราณเองก็มีความเชื่อในต้นไม้แห่งชีวิต รากหยั่งลึกลงสู่โลกเบื้องล่าง กิ่งก้านแผ่ขยายขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของสายใยที่เชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับดวงดาว พวกเขาเชื่อว่าในต้นไม้แห่งนี้มีรหัสที่กำหนดชะตากรรมของโลก ราวกับพิมพ์เขียวที่สอดแทรกอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิต ในปรัชญาตะวันออกเองก็กล่าวถึงเส้นสายพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกาย บางแห่งเรียกมันว่าปราณ บางแห่งเรียกว่าชี เส้นสายเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่หล่อเลี้ยงกาย แต่ยังเชื่อมโยงเรากับจักรวาลทั้งมวล ราวกับว่าในแต่ละคนมีรหัสเฉพาะตัวที่บอกเล่าความเป็นเราอย่างลึกซึ้ง แล้วถ้าเรามองย้อนกลับมาที่ปัจจุบัน เราจะพบว่าวิทยาศาสตร์ก็กำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่ต่างกันเลย ดี เอ็น เอ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเรา ก็คือรหัสลับแห่งชีวิตในมิติทางวิทยาศาสตร์ มันประกอบขึ้นจากตัวอักษรเพียงไม่กี่ตัว แต่สามารถบรรจุข้อมูลมหาศาลได้อย่างน่าอัศจรรย์ บอกได้ว่าเราจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน เสียงหัวเราะของเราจะเป็นอย่างไร แม้แต่แนวโน้มของบุคลิกภาพ ก็ถูกซ่อนอยู่ในรหัสเหล่านี้อย่างลึกลับและงดงาม และถ้าเราลองเปรียบเทียบตำนานโบราณกับวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน เราจะเห็นเส้นสายที่สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจ เพราะทั้งคู่ต่างพูดถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น บางสิ่งที่เป็นรากฐาน บางสิ่งที่คอยบอกเล่าและกำหนดชีวิตให้ดำเนินไป บางทีตำนานเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา แต่คือการบันทึกความเข้าใจของผู้คนในอดีต ที่มองเห็นจักรวาลในแบบที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ตาเราจะมองเห็น และเมื่อเราฟังเรื่องราวเหล่านี้ มันก็เหมือนการกระซิบเตือนเราว่า คุณเองก็มีรหัสพลังงานเช่นเดียวกัน คุณเองก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของจักรวาล และรหัสนั้นกำลังรอวันที่คุณจะค้นพบและปลุกตื่นขึ้นมา ถ้าเรามองลึกเข้าไปในร่างกายของเรา เราจะพบว่ามีสิ่งเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายในทุกเซลล์ สิ่งนั้นก็คือ ดี เอ็น เอ รหัสชีวิตที่คอยบอกว่าเราจะเป็นใคร ดี เอ็น เอ เหมือนหนังสือคู่มือที่เขียนไว้ล่วงหน้า ว่าผมของเราจะเป็นสีอะไร ดวงตาจะมีประกายแบบไหน แม้กระทั่งเสียงหัวเราะหรือท่าทางบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรา แต่คุณรู้ไหมคะว่า ดี เอ็น เอ ไม่ได้ทำงานแค่ในเชิงกายภาพเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าทุกเซลล์ของเราสามารถสื่อสารกันได้ ไม่ใช่แค่ผ่านสารเคมี แต่ยังผ่านการสั่นสะเทือนและสนามพลังงาน ลองจินตนาการดูนะคะ ทุกเซลล์ในตัวคุณเหมือนเสาอากาศเล็กๆ ที่คอยรับและส่งสัญญาณอยู่ตลอดเวลา สัญญาณเหล่านี้บางทีก็เป็นความคิด บางทีก็เป็นอารมณ์ บางทีก็เป็นพลังงานความรู้สึกที่เราอาจไม่ทันสังเกตเห็น นี่คือเหตุผลที่เวลาเรามีความสุข มันไม่ได้อยู่แค่ในใจเรา แต่ร่างกายทั้งร่างเหมือนส่องประกาย เคลื่อนพลังงานของเราส่งออกไปให้คนรอบข้างสัมผัสได้ ในทางกลับกัน เวลาเราทุกข์หรือกังวล คลื่นพลังงานที่แผ่ออกไปก็ดูหม่นดง จนบางครั้งแม้แต่คนที่ไม่รู้จักเราก็ยังสัมผัสได้ เมื่อมองในมุมนี้เราจะเห็นว่า ดี เอ็น เอ ไม่ได้เป็นเพียงรหัสทางชีวภาพ แต่มันยังเป็นรหัสพลังงานที่เชื่อมเราเข้ากับจักรวาลด้วย ถ้าทุกเซลล์คือเสาอากาศ นั่นหมายความว่าร่างกายของคุณคือสถานีถ่ายทอดสัญญาณของจักรวาล คุณกำลังส่งข้อมูลออกไปในทุกลมหายใจ และจักรวาลก็กำลังตอบกลับมาทุกขณะ มันเหมือนการสนทนาที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เราส่วนใหญ่ไม่เคยหยุดฟัง และถ้าเราลองมองลึกลงไปอีกหน่อย เราจะพบว่าร่างกายของเราก็คือจักรวาลขนาดย่อม หัวใจเต้นราวกับเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่งพลังงานหล่อเลี้ยงทั้งระบบ เลือดไหลเวียนราวกับแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เซลล์นับล้านทำงานร่วมกันเหมือนกลุ่มดาวที่โคจรไปตามจังหวะ เมื่อเราเริ่มเห็นตัวเองในมุมนี้ เราจะรู้เลยว่า เราไม่ได้แยกออกจากจักรวาล แต่เราคือจักรวาลที่กำลังมองเห็นตัวเองผ่านรูปแบบของมนุษย์คนหนึ่ง และรหัสพลังงานในตัวเราก็คือรหัสเดียวกันที่ส่งแสงในดวงดาว เมื่อเรารู้แล้วว่าในทุกเซลล์ของเรามีรหัสลับบางอย่าง คำถามก็คือ รหัสเหล่านี้แสดงออกมาอย่างไร คำตอบอาจไม่ซับซ้อนอย่างที่เราคิดเลยค่ะ เพราะมันแสดงออกผ่านสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นก็คือความคิด ความรู้สึก และการสั่นสะเทือนที่เราเปล่งออกมา ลองหลับตาแล้วจินตนาการนะคะ ทุกความคิดของคุณเปรียบเสมือนโน้ตดนตรี บางครั้งมันเป็นเสียงแผ่วเบา อบอุ่น อ่อนโยน บางครั้งมันเป็นเสียงเข้มข้น เต็มไปด้วยพลัง และทุกๆความคิดเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน แต่มันสะท้อนออกไปบนพื้นแผ่นดนตรีจักรวาล ซึ่งกำลังบรรเลงอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกของคุณก็เช่นกัน เมื่อคุณรู้สึกสุขใจ คลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไป ก็เหมือนเสียงไวโอลินใสๆ เมื่อคุณโกรธหรือเศร้า มันก็เหมือนเสียงกลองที่หนักหน่วงกระแทกไปในอากาศ จักรวาลไม่ได้ตัดสินว่าเสียงนั้นดีหรือไม่ดี แต่มันตอบสนองต่อทุกคลื่นความถี่ที่คุณส่งออกไป นี่คือเหตุผลที่บางครั้งเมื่อเรามีความกังวลอยู่ในใจ เหตุการณ์ที่เข้ามาก็มักสะท้อนความกังวลนั้นกลับมา ในทางกลับกัน ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและความสงบ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตก็ดูจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน คุณอาจเคยสังเกตนะคะ ในวันที่คุณยิ้มง่าย อะไรๆก็ดูจะไหลลื่น ผู้คนก็ยิ้มตอบ เรื่องราวดีๆ ก็ดูเหมือนจะเข้ามาแบบไม่ได้นัดหมาย แต่นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือผลลัพธ์ของรหัสพลังงานที่คุณกำลังส่งออกไป ดังนั้น ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ความรู้สึก และการสั่นสะเทือนที่อยู่ในตัวเรา มันไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยหรือเกิดขึ้นแล้วหายไป แต่มันคือรหัสจักรวาล ที่เรากำลังบันทึกลงไปในเส้นสายพลังงานรอบตัวเราตลอดเวลา และเมื่อคุณเริ่มตระหนักถึงสิ่งนี้ คุณจะพบว่าจริงๆ แล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าจะส่งเสียงแบบไหน จะบรรเลงเพลงชีวิตของคุณด้วยโน้ตแบบใด เพราะสุดท้ายแล้วจักรวาลก็คือเวทีใหญ่ และทุกคนต่างเป็นนักดนตรีที่กำลังเล่นบทเพลงของตัวเองอยู่เสมอ
เมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกความคิด ทุกความรู้สึก คือรหัสที่เราส่งออกไปสู่จักรวาล คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะปลุกตื่น หรือปลดล็อกรหัสเหล่านี้ได้อย่างไร จริงๆ แล้วมันไม่ได้ยากหรือไกลตัวเลยค่ะ เพราะกุญแจสำคัญซ่อนอยู่ในสิ่งง่ายๆ ที่เรามีอยู่แล้ว คือการตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ คุณอาจลองเริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่หยุดหายใจลึกๆ สักหนึ่งครั้ง รับรู้ลมหายใจเข้าไปถึงปลายปอด แล้วผ่อนออกอย่างช้าๆ เพียงเท่านี้จิตใจก็เริ่มกลับมาสู่ความสงบ และเมื่อใจสงบ เราก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ของรหัสพลังงานที่อยู่ภายใน บางคนอาจเลือกใช้การทำสมาธิ ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน คุณอาจนั่งเงียบๆ แค่ ห้า นาทีต่อวัน วางมือบนอก แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล แค่ประโยคนี้ก็เหมือนเป็นการหมุนกุญแจไขไปสู่รหัสลับในตัวคุณแล้ว หรือบางทีการปลุกตื่นก็เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน การเลือกมองสิ่งต่างๆ ด้วยมุมตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา การให้อภัยแทนที่จะโกรธ การยิ้มให้ใครสักคนโดยไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเหมือนการปรับคลื่นความถี่ภายใน ให้รหัสจักรวาลในตัวคุณสอดคล้องกับพลังงานที่สูงขึ้น และคุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในคราวเดียว เพราะทุกก้าวเล็กๆ ก็คือการปลุกตื่นเหมือนกัน ลองคิดแบบนี้นะคะ รหัสพลังงานในตัวคุณก็เหมือนต้นเมล็ดเล็กๆ ที่รอการรดน้ำ ทุกครั้งที่คุณเลือกความสงบแทนความวุ่นวาย เมล็ดนั้นก็ได้รับหยดน้ำ ทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัว มันก็ได้รับแสงแดด และไม่นานมันก็จะเริ่มผลิดอก แตกกิ่งก้าน เผยให้คุณเห็นพลังที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองมี นี่แหละค่ะ คือการปลุกตื่น ดี เอ็น เอ แห่งจักรวาลในตัวเรา ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ที่อยู่ไกลโพ้น แต่คือเรื่องธรรมดาที่เราสามารถสัมผัสได้ในทุกลมหายใจ และเมื่อคุณเริ่มทำทีละนิด คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เออ เราก็ทำได้จริงๆ เมื่อเรารู้จักวิธีปลุกตื่นรหัสพลังงานในตัวเองแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ เราจะนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ความลับคือ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เพียงแค่เปลี่ยนพลังงานภายในของคุณเอง แล้วโลกภายนอกก็จะค่อยๆ สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนั้นกลับมา ลองนึกถึงกฎแรงดึงดูดค่ะ ถ้าใจคุณเต็มไปด้วยความขาดแคลน คุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกขาดแคลนมากขึ้น แต่ถ้าใจคุณเริ่มขอบคุณสิ่งเล็กๆที่คุณมีอยู่แล้ว จักรวาลก็เหมือนจะค่อยๆ ส่งสิ่งใหม่ๆเข้ามา เติมเต็มให้คุณมากขึ้น หรือในเรื่องของความรัก ถ้าเรารอให้คนอื่นมารักเรา เราอาจต้องรอนาน แต่ถ้าเราเริ่มต้นจากการส่งความรักออกไปก่อน แม้จะเป็นการยิ้มเล็กๆให้คนแปลกหน้า ความรักนั้นก็จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ การให้อภัย เวลาที่เราถือโทษหรือโกรธใคร พลังงานที่เราส่งออกไปก็จะหนัก อึดอัด และวนเวียนอยู่รอบตัวเราเอง แต่ทันทีที่เราปล่อยวาง เราจะรู้สึกเหมือนโซ่ตรวนที่ผูกเรากับอดีตถูกปลดออก นี่ไม่ใช่แค่ทำให้ใจเราสบายขึ้น แต่ยังเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปทันที แม้แต่การเลือกอิสระให้ตัวเอง เช่น ไม่กดดันตัวเองเกินไป ไม่บังคับให้ชีวิตต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่ยอมให้ตัวเองได้ผิดพลาด ได้เรียนรู้ นั่นก็เป็นการเปิดประตูให้รหัสจักรวาลในตัวคุณได้ทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณเริ่มสังเกตสิ่งเหล่านี้ คุณจะพบว่า โลกภายนอกที่คุณเจอทุกวัน แท้จริงแล้วเป็นเพียงกระจกสะท้อนพลังงานที่คุณส่งออกไป ถ้าคุณอยากเห็นโลกที่อ่อนโยนขึ้น ก็เริ่มจากการพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน ถ้าคุณอยากเจอผู้คนที่เข้าใจคุณ ก็เริ่มจากการเปิดใจเข้าใจคนอื่น และที่สำคัญที่สุด คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยค่ะ เพราะรหัสจักรวาลได้ถูกฝังอยู่ในตัวคุณตั้งแต่วันที่คุณถือกำเนิด คุณมีมันอยู่แล้ว เพียงแค่ต้องเรียนรู้ที่จะฟัง ที่จะใช้ และที่จะเชื่อมั่นว่า ฉันคือส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลก็อยู่ในตัวฉัน และเมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งนี้ ชีวิตของคุณก็จะค่อยๆกลายเป็นบทเพลงที่งดงาม บทเพลงที่คุณเป็นคนเลือกบรรเลงเอง ทั้งหมดที่เราได้เดินทางมาด้วยกันในคืนนี้ อาจทำให้คุณเห็นชัดขึ้นว่า ชีวิตไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกการกระทำของคุณ คือรหัสที่กำลังสื่อสารกับจักรวาลตลอดเวลา และสิ่งที่งดงามที่สุดก็คือ จักรวาลไม่ได้อยู่แยกจากเรา จักรวาลไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ไกลโพ้นบนท้องฟ้า แต่จักรวาลนั้นมีชีวิตอยู่ในตัวเรา อยู่ในทุกลมหายใจ ทุกจังหวะหัวใจ ทุกเซลล์ที่สั่นสะเทือน บางทีคุณอาจเคยเผลอลืมไปว่าตัวเองมีพลัง เคยคิดว่าชีวิตถูกกำหนดด้วยโชคชะตาหรือเงื่อนไขภายนอก แต่แท้จริงแล้ว คุณมีรหัสจักรวาลอยู่ในตัวตั้งแต่วันแรกที่คุณลืมตาดูโลก สิ่งที่คุณต้องทำก็เพียงแค่หันกลับมามอง รับฟังเสียงที่อยู่ลึกลงไปในใจ และยอมเชื่อว่า คุณสามารถปลุกพลังนี้ให้ตื่นขึ้นมาได้เสมอ และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะไม่ได้เป็นเพียงผู้เฝ้ามองจักรวาล แต่คุณจะกลายเป็นผู้ร่วมสร้างจักรวาลไปพร้อมกับมัน ดังนั้น คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ขอให้คุณได้ถามตัวเองเบาๆว่า ฉันพร้อมแล้วหรือยังที่จะปลุกตื่น ดี เอ็น เอ แห่งจักรวาลในตัวฉันแล้ว เพราะคำตอบที่แท้จริงอยู่ในหัวใจคุณมาตลอดเวลาแล้ว